ขออนุญาตเล่าถึงเมื่อครั้งที่ครั้งหนึ่งได้บวชที่วัดพระธรรมกายรุ่น 7,000 รูป 7,000 ตำบล ซึ่งเป็นโครงการของวัดพระธรรมกายที่ท่านจัดให้มีการบวชรุ่น 7,000 รูป 7,000 ตำบล แต่ว่าการบวชในคราวนั้นรู้สึกว่าจะบวชมากจนได้ชื่อว่าหมื่นกว่ารูป พอบวชจริงๆ นี้น่าจะได้หมื่นกว่ารูปในครั้งนั้น แต่ท่านทั้งหลาย กับผมนี่ยังเป็นคนธรรมดานะครับผม แต่ว่าเพียงมีประสบการณ์ได้บวชในพระพุทธศาสนา รุ่น 7,000 รูป 7,000 ตำบลในวัดพระธรรมกายหนึ่งครั้ง แล้วก็มีโอกาสได้บวชที่วัดป่า เป็นโครงการของพระเจ้าแผ่นดินอีก 7 วัน ซึ่งมีกำหนดระยะเวลา 7 วัน แต่ผมขออนุญาตเล่าสิ่งที่ได้สัมผัสมาในการบวชที่วัดพระธรรมกายว่าท่านปฏิบัติอย่างไร ท่านมีข้อวัตรปฏิบัติอย่างไร และวัดป่าเนี่ยมีข้อวัตรปฏิบัติอย่างไร จริงๆ กับผมก็มีความสนใจในพุทธศาสนามาบ้างแล้ว แต่ว่าไม่ได้รู้ธรรมะอะไรมากมาย เป็นเพียงผู้สนใจธรรมะ ก็คือเลือกเห็นธรรมะ คืออ่านธรรมะมั่งเล็กๆ น้อยๆ เมื่อครั้งก่อนนะที่ยังไม่ได้บวชเนี่ย เมื่อครั้งไม่ได้บวชก็ศึกษาสนใจอยู่บ้าง แต่ว่ายังไม่ได้เข้าใจอะไร แต่ว่าพอดีป้าท่านก็เลยบอกว่า ก็ลองมาบวช ลองมาบวชที่วัดพระธรรมกาย ลองดูเผื่อว่าจะได้เป็นสิ่งที่ดีๆ กับตนอะไรลักษณะอย่างนี้ ก็ผมก็ตัดสินใจ เพราะว่าอยากศึกษาอยู่แล้วว่าท่านสอนอะไร หรือพุทธศาสนาสอนอะไร ก็เลยตัดสินใจเข้ามาบวช บวชในโครงการนี้ พอได้ทำการบวชแล้วเนี่ย แรกๆ ท่านก็ให้เราไปปลงผมซะก่อน ปลงผมแล้วก็ใส่ชุดสีขาวๆ แล้วก็มีการเดินเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เดินเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย สัก 1 วันก่อน เพื่อว่าเวลาเข้าพิธีเนี่ยจะทำได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ได้สับสนอะไร หลังจากนั้นก็ได้มาบรรพชาเป็นสามเณร รู้สึกว่าจะเป็นหลวงพ่อทองดี วัดในกรุงเทพมหานครนะ หลวงพ่อทองดี ท่านเป็นผู้ที่บรรพชาเป็นสามเณรให้ และพอวันบวชเป็นพระภิกษุเนี่ย กับผมได้มีโอกาสไปบวชที่วัดพุทธมไหสวรรค์ นครศรีอยุธยา แต่ท่านอื่นๆ ไม่ทราบว่าบวชที่ไหนบ้าง เพราะว่าต้องบวชกระจายตามวัดต่างๆ ทั่วปริมณฑลนะ เพราะว่าพระภิกษุมีจำนวนมาก แต่ว่าการบวชเนี่ยท่านจะไม่ให้ใช้มือถือ ท่านจะต้องเก็บ ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าต่างๆ เนี่ย ท่านจะเก็บรวบรวมไว้ที่กองกลาง มือถือก็รวบรวมไว้ที่กองกลาง ไม่ให้ผู้บวชเนี่ยใช้สิ่งเหล่านี้ เครื่องสื่อสารทั้งหลายเหล่านี้ ตอนนั้นนี่ผมได้อยู่ระเบียงที่ 7 เนาะ ระเบียงที่ 7 ถ้าภิกษุมากท่านก็จัดเป็นระเบียง 1 ระเบียง 2 ระเบียง 3 ระเบียง 4 ระเบียง 5 ระเบียง 6 ระเบียง 7 ระเบียง 8 ท่านก็จะแจกกลดที่เป็นพลาสติกสีฟ้าๆ แล้วก็มีกลดที่เป็นมุ้ง พอได้กางกลดกางมุ้ง พอได้หลับได้นอน พอได้เจริญสมาธิบ้าง ในกิจวัตรของแต่ละวันเนี่ย ท่านจะทำเป็นตารางให้ว่าตื่นกี่โมง หรือว่าเข้านอนกี่โมง แล้วปฏิบัติธรรมกี่โมง นั่งสมาธิกี่โมง ฟังพระสัทธรรมกี่โมง หรือว่าฉันอาหารเนี่ยกี่โมง เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ฟังธรรมเวลาเท่าไหร่ และทำบุญอะไรอะไร ท่านจะจัดเป็นตารางให้ทั้งวัน ตอนเช้าๆ เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าก็นานมากนะ ตั้งแต่ปี 52 ปี 2552 ท่านก็ให้เราตื่นเนี่ยประมาณสักตี 4 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ให้เราไปสรงน้ำ ไปสรงน้ำตามที่ท่านจัดไว้นั่นแหละ พอสรงน้ำเสร็จเนี่ยก็ต้องมาทำบุญ บุญก็คือคุณงามความดีต่างๆ บุญสถาน บุญสถานเนี่ยท่านจะจัดให้เป็นกลุ่มๆ ไปทำความสะอาดห้องน้ำบ้าง ไปถูศาลามั่ง หรือปัดกวาดมั่ง หรือเก็บขยะตามที่ต่างๆ มั่ง เขาเรียกว่าบุญสถาน นี่จะเป็นวัตรทุกวันจะต้องทำอย่างนี้ หลังจากนั้นก็เข้ากลับมาเพื่อจะมา เขาเรียกห่มผ้าเนาะ ห่มผ้า ห่มผ้าแล้วก็ตั้งแถว แล้วก็เดินออกไปเพื่อทำวัตรเช้า พอทำวัตรเช้าแล้วก็มีการฟังเทศนาจากพระอาจารย์ พระพี่เลี้ยงเนี่ย พระอาจารย์ท่านจะมาสอนตามซุ้มต่างๆ ท่านจะมาสอนธรรมะสักกัณฑ์หนึ่งนี่แหละ พอสอนธรรมะสักกัณฑ์หนึ่งก็จะมีการฉันอาหารตอนเช้า ซึ่งก็เป็นอาหารกล่องหรือสิ่งที่ทางวัดเตรียมให้ หรือว่าญาติโยมที่ท่านทั้งหลายทำมาถวาย หลังจากนั้นแล้วท่านก็คงให้เราไปเข้าห้องน้ำตามอัธยาศัย สักพักหนึ่งก็กลับเข้ามาแล้วเจริญสมาธิที่ลานกว้างๆ จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ และช่วงบ่ายก็เป็นการเจริญสมาธิซะส่วนใหญ่ นั่งสมาธิ แล้วก็ช่วงค่ำๆ ก็มีการทำวัตรเย็น ทำวัตรเย็นแล้วก็ฟังหลวงพ่อท่านเทศน์สอน มีพระอาจารย์มาเทศน์สอนผลัดกัน ก็ลักษณะอย่างนี้แล้วประมาณ 4 ทุ่มก็จำวัด ก็คือว่าเข้าพักผ่อนตามอัธยาศัย และพอตื่นเช้ามาก็ทำในลักษณะอย่างนี้ ก็คือโดยรวมก็คือ 22 วัน ส่วนการได้บวชในคราวนี้ก็ได้พูดคุยกับหลวงพี่บ้าง เพราะว่าการพูดคุยเนี่ยท่านไม่ให้เราพูดคุยกันหรอกให้เราเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยทุกคนก็ต้องปฏิบัติของตน แต่ทุกคน มีจิตใจดีมีความสำรวมก็คือว่ามีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เป็นคนที่ประกอบด้วยความเมตตาให้เกียรติให้อภัยกันอยู่เนืองนิด เป็นลักษณะสำรวม ผมก็มีโอกาสได้คุยบ้างกับหลวงพี่ท่านหนึ่งเนาะท่านก็เล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรท่านจึงมาบวช ที่วัดพระธรรมกายรุ่นนี้ท่านบอกว่า ท่านเล่าตั้งแต่ประวัติตั้งแต่สมัยที่ยังเข้ามา ทำมาหาเลี้ยงชีพ ในเขตปริมณฑลเนี่ย ท่านมาจากต่างจังหวัดท่านก็มาค้าขายพืชผักผลไม้ จนกิจการดีขึ้นดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนั่นเองจนสามารถซื้อบ้านราคาหลายแสนได้แล้วก็ซื้อรถ เพื่อบรรทุกของต่างๆได้ก็คือมีฐานะดีขึ้นนั่นเอง บัดนี้พอฐานะดีขึ้น มีเงินมากขึ้นท่านก็เป็นคนกินเหล้าท่านก็เริ่มกินเหล้าพอกินเหล้าแล้วแรกๆก็ไม่เป็นไร แต่หลังๆมาท่านควบคุมตัวเองไม่ได้ท่านเล่าให้ฟังมีปัญหากับลูกกับหลาน คือเมาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เลยท่านบอกแต่ว่าในขณะที่ท่านคุยเนี่ยตามที่ผมได้สัมผัสท่านเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยพูดน้อย และเป็นคนที่ มีความสำรวมนะเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเลยครับผม แต่ว่าพอกินเหล้าแล้วท่านบอกว่าหลังๆมาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้เลยและก่อนจะมา คิดจะบวชเนี่ย ก็คือว่าไม่ไหวแล้วทะเลาะกับคนไปทั่วทะเลาะกับลูกกับหลานจนขั้นที่จะรุนแรงเลยขั้นที่จะรุนแรงใช้อาวุธอะไรลักษณะอย่างนี้แหละ ท่านพูดให้ฟัง ท่านก็เลย แฟนก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็มีโครงการพระธรรมกายก็ลองมาบวชท่านก็เลยได้มาบวชและท่านก็ยืนอยู่ใกล้ๆกับผมนั่นเองมีเบอร์เนาะ ก็คือว่ามีลำดับเบอร์ 1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5อะไรลักษณะอย่างนี้พอดีผมกับหลวงพี่ท่านก็อยู่ใกล้กันจึงได้มีการได้พูดคุยกันมั่งตามภาษาที่จะว่าเพราะเหตุใดเนาะถึงมาบวชลักษณะอย่างนี้ การปฏิบัติของท่านท่านก็ปฏิบัติได้ดีมากท่านสำรวม แต่ไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยท่านจะเลิกเหล้าได้จริงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าถ้าเราเคยเลิกได้แล้วเนี่ย ในขณะที่เราบวชเรายังทำได้ถ้าเราเอาได้หลักใจได้สักสมาธิได้หลักใจพออยู่ได้แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสดีก็เป็นโอกาส สูงเหมือนกันที่ท่านจะเลิกสุราได้อย่างถาวร และอีกท่านหนึ่งที่ผมได้คุยกับท่านบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือว่า พระอาจารย์ที่ท่านเป็นพระพี่เลี้ยงเนี่ย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุมากแล้ว เกษียณอายุแล้ว เกษียณอายุราชการแล้ว ท่านก็เลย อยากจะสืบต่อทอดพระพุทธศาสนา และอยากฝึกหัดตนเองด้วยลักษณะอย่างเนี้ย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าจึงได้มาบวชเป็นพระพี่เลี้ยง และท่านก็เป็นพระพี่เลี้ยง ในระเบียง 7 นั่นเอง นี่ก็คือประสบการณ์ที่ได้สัมผัสมาบ้างตามที่ ส่วนการสิ่งที่เราได้จับจุดได้ว่าท่านสอนอะไร สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ย หนึ่งก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในวัดพระธรรมกายท่านจะสอนให้เราระเบียบเรียบร้อย จะต้องมีความสะอาด จะต้องมีความเมตตาต่อกัน สิ่งเหล่านี้สัมผัสได้แม้เราจะไม่ได้คุยกัน แต่สัมผัสด้วยทางวาจา ด้วยการกระทำนะ ว่ามีความเมตตาเกื้อกูลเอ็นดูต่อกัน ไม่เบียดเบียนกัน ก็คือว่าท่านจะสอนในการจับดีนั่นเอง สอนในการจับดี จับดีคืออะไร คือทำความดีแล้วชื่นชม แต่ว่าจะไม่มองสิ่งที่ไม่ดีของเขาเหล่านั้น ก็คือว่าท่านจะสอนเรื่องการจับดี คนไหนทำดีก็คือสนับสนุน พอสนับสนุนทุกคนก็จะดูแบบอย่าง อ๋อ ทำดีได้ดีอย่างนี้นะ อ๋อ ก็มีความยินดีในความดี เขาเรียกว่าจับดีเนาะ เขาเรียกว่าจับดี ท่านสอนอย่างนี้อย่างหนึ่ง และความระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าจะรองเท้าจะต้องมีความระเบียบเรียบร้อย จิตใจจะต้องเน้นผ่องใส และท่านเน้นเรื่องของเจริญสมาธิ แต่สมาธิของท่านเนี่ย ท่านจะสอน สัมมาอรหังก็ได้ หรือกำหนดนิมิตดวงแก้วในฐานที่ 7 นี่คือเป็นสมถะ ก็คือท่านจะเน้นเรื่องของสมาธิ ถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบุญไหม เป็นบุญแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อปฏิบัติเหล่านี้ก็ละโลภโกรธหลงได้เหมือนกัน เมื่อเข้าสู่ ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ก็เข้าสู่มรรคที่ 8 นั่นแหละ ข้อที่ 8 ก็คือทำจิตให้เป็นเอกัคคตานั่นเอง เมื่อเป็นจิตเอกัคคตาแล้วเนี่ย เราก็จะประกอบไปด้วยปัญญาที่เป็นตัวรู้ที่ปราศจาก นิวรณ์ทั้งหลายนี่แหละ นี่แหละก็คือว่าสิ่งที่ท่านเน้น ส่วนเราเจริญถึงตรงนี้แล้ว แล้วแต่ท่านใดจะเลือกพิจารณาต่อไป อย่างผมนี่ก็ไปพิจารณาสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อนั่นเอง แต่ว่าการที่เราได้ไปศึกษาที่โน่นไม่ใช่ว่าเราจะได้สมาธิเลยนะ แต่ว่าเราไม่ทิ้งไง พอเราได้สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ เราก็คิดว่านี่เป็นประโยชน์ ต้องเป็นสิ่งที่น่าฝึกหัด เราก็ค่อยมาทำเนื่องๆเรื่อยๆ จนว่าภายหลังเนี่ยเราเริ่มจะ ถึงสภาวะ ที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ ก็คือสภาวะที่เริ่มเป็นจิตที่เป็นเอกัคคตามากขึ้นนั่นเอง พอถึงจิตสภาวะมากขึ้นเนี่ย เราก็ค่อยไปพิจารณาทำวิปัสสนาต่อ ทำในพุทธศาสนา ตรงมีทางเดียวก็คือสติปัฏฐานทั้งสี่และมรรคมีองค์แปดนั่นเอง แล้วก็ไปเสริมตรงนั้นเข้ามาในการไปพิจารณาสติปัฏฐานทั้งสี่ ตามสติปัฏฐานทั้งสี่ นัยยะของข้อธรรมเหล่านั้นแหละ และเราจะเริ่มเห็นพระสัทธรรม สรุปแล้วถ้าว่าเราไปบวชในวัดพระธรรมกายเนี่ย หลักอะไรที่เป็นสาระสำคัญก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาด ความเป็นผู้ว่าง่าย ความเป็นผู้ผ่องใส มีจิตผ่องใส นี่แหละก็คือจุดเด่นสำหรับทางวัดที่ท่านสอนนะ ผมสัมผัสมาอย่างนี้เนาะ ผมสัมผัสมาอย่างนี้ แต่หลวงพ่อท่านก็สอนว่า แม้กระทั่งหลวงปู่สดเนาะ หลวงปู่สดเนี่ยท่านก็บอกว่าหยุดคือตัวสำเร็จ ผมก็ตามที่เราได้ปฏิบัติเนี่ย หยุดคือตัวสำเร็จก็คงจะหมายถึงจตุตถฌานหรือฌานที่สี่นั่นแหละ ก็คือจิตที่จะปราศจากนิวรณ์นั่นแหละ นั่นแหละคือหยุดคือตัวสำเร็จ พอเราถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าก็แล้วแต่บุคคลที่จะไปพิจารณาต่อข้อธรรมอื่นๆ บางคนอาจจะเห็นไตรลักษณ์ในความแสงสว่างไม่เที่ยง อย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ เราก็ไม่ก้าวล่วงครูบาอาจารย์ท่านต่างๆ แต่สำหรับกับผมแล้ว เมื่อเราปฏิบัติถึงจุดนี้แล้ว เราก็ต้องมาพิจารณาสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นเอง เพื่อมาพิจารณากาย เมื่อจิตปราศจากนิวรณ์เนี่ย เรามาพิจารณากาย พิจารณาเวทนาในเวทนา พิจารณาจิตในจิต พิจารณาธรรมในธรรม และเมื่อพิจารณาเข้าใจเหตุและผลแล้วเนี่ย เราก็รู้ว่าธรรมะจะต้องปฏิบัติตลอดเวลา นี่ความรู้ต่อมานั่นเอง บัดนี้เมื่อเราปฏิบัติตลอดเวลา ผลมันก็มีตลอดเวลา เมื่อจิตผ่องใสเราต้องแลอยู่ เมื่อแลอยู่เท่าที่จะนานได้ เมื่อแลอยู่ แต่ว่ามีเหตุเข้ามามากระทบเนี่ย เรารู้ว่าเหตุนั้นเป็นนำไปสู่ทุกข์หรือไม่ ถ้าทุกข์จะเกิดเราก็ละในสิ่งนั้นไม่กระทำ หรือละที่ใจซะก่อน เมื่อละที่ใจ เพราะเหตุใดเราจึงละได้ เราก็ค่อยเทียบเคียง สิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม พอความรู้สึกตัวบัดนี้ไม่ใช่ความจำ พอบัดนี้ไม่ใช่ความจำนั่นแหละ เราจะได้หลักของพระพุทธศาสนาตามความเห็นของกับผม แต่ผมไม่ทราบว่าท่านอื่นท่านจะปฏิบัติไปอย่างไร เมื่อได้สมาธิท่านจะปฏิบัติไปอย่างไรต่อ แต่ว่าในข้อธรรมพุทธศาสนาก็มีหลักสติปัฏฐานสี่และอริยมรรคมีองค์แปดก็ชัดเจน ก็ต้องตามหลักนี้อยู่แล้วแหละ ดังนั้นการบวชที่วัดพระธรรมกายเนี่ย ถามว่าดีไหม ก็คือว่าดีนั่นแหละ ก็คือว่าดีอย่างน้อยก็ได้สมาธิ ได้ความผ่องใส ได้ความสะอาด ได้ความเป็นผู้มีระเบียบวินัย ไม่ตามใจตัวเอง ไม่ตามกิเลสตัวเอง พอได้พื้นฐานธรรม ได้อุปนิสัยธรรมแล้ว เราก็ค่อยมาพัฒนาต่อเนื่อง ให้เราเห็นปัจจัยว่าสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมีต่อไปนั่นเอง หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยท่านทั้งหลายด้วยนะครับ